ขอน้อมระลึกถึงพระคุณอันยิ่งขององค์ปิยมหาราชา ตากสินมหาราชา นเรศวรมหาราชา องค์ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชา และขอถวายความจงรักภักดีอันยิ่งแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10 สมเด็จพระราชินี ตลอดจนเจ้าฟ้าทุกพระองค์แห่งราชวงศ์จักรีด้วยความจงรักภักดียิ่ง กราบเรียนพี่น้องร่วมชาติและกราบเรียนคณะท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา ความตอนหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสไว้ในปีใหม่นี้ นั่นก็คือความสงบสุขความเจริญรุ่งเรืองของประชาชน หรือของส่วนตนนั้นมันแยกไม่ออกกับความเจริญรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง พี่น้องครับท่านประยุทธ์ครับ ผมเชื่อว่าปีใหม่ปีนี้ประชาชนทั้งประเทศ อยากได้ของขวัญปีใหม่จากนายกประยุทธ์และคณะรัฐมนตรีหนึ่งข้อ คงไม่มีใครอยากได้คำหวานๆจากพระท่านนายกอีกแล้ว แต่ทุกคนอยากได้ความจริง นั่นคือ ถ้าท่านไม่ไหวคณะรัฐมนตรีไม่ไหวก็ออกไปทั้งคณะ อย่าตู้ซีอยู่ เราต้องยอมรับความจริงว่าภาวะผู้นำนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดของภาวะผู้นำคือความเชื่อถือความเชื่อใจความไว้เนื้อวางใจ มันหมดไปแล้วครับท่าน พระท่านครับผมพูดด้วยความจริงใจ ผมไม่มีอคติต่อท่านตอนนี้รักท่านเหมือนพี่คนหนึ่งผมเป็นนักเรียนเตรียมมหารุ่น18ท่าน12พูดแบบพี่กับน้องแบบศิษย์รุ่นน้องกับศิษย์ผู้พี่ ชาติบ้านเมืองไม่ใช่ของล้อเล่น ผมเชื่อว่าทุกคนมีความจริงใจต่อชาติบ้านเมืองอยากเห็นบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าไม่ไหวอย่าฝืน นะครับอย่าฝืนและอย่าหลอกตัวเอง พระท่านเปรียบเสมือนนาฬิกาเข็มใหญ่เข็มชั่วโมง ถ้านาฬิกาเข็มใหญ่เข็มชั่วโมงมันเดินไม่ตรงทางเนี่ยนะ เข็มนาทีคือข้าราชการเข็มวินาทีคือประชาชนมันก็ไปไม่รอดมันก็ชิบหายหมด ตลอดระยะเวลา6 7 ปี8 ปีจะเข้าปีที่8แล้วเนี่ยท่านอยู่มาเนี่ยท่านก็รู้อยู่แล้วว่านาฬิกาเข็มใหญ่ของท่านมันไปไม่รอด กระบวนการยุติธรรมกระบวนการตุลาการทั้งหลายก็ท่านเล่นกันปั่นป่วน ความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจก็เห็นอยู่เจ้าสัวใหญ่ๆรวยขึ้นแต่ประชาชนจนลง ท่านบริหารงานแบบแจกเงินแบบขอทาน แต่เจ้าสัวเศรษฐกิจเติบโตวันโตคืน ท่านต้องยอมรับว่าภายใต้การบริหารงานของท่านเศรษฐกิจนั้นประชาชนไม่ได้อยู่ดีมีสุขเลย ไอ้ที่แจกเงินแล้วชื่นใจเนี่ยเพราะมันจะตาย มันใกล้ตายมันไม่มีข้าวจะกินกันมันขอเงินกันวันละ100 200ทุกวันนี้เพื่อนฝูงแต่ละคนโทรมายืมเงินกัน100 200ก็เอาท่านเอ๋ย ท่านพวกท่านมีเงินเป็นแสนท่านนายกรัฐมนตรีท่านสสสวมีเงินเดือนเป็นแสน ท่านไม่เดือดร้อนท่านรู้ไหมประชาชนที่ผ่านมา 6-7 ปีเนี่ยเขาทุกข์ระทมขนาดไหน โทรยืมเงินกันคนละ100 200ให้เพื่อนฝูงโอนไปขอแค่ข้าวกินเท่านั้นเอง ออกเถอะครับ ถ้ารัฐบาลไม่มีฝีมือที่จะนำพาเศรษฐกิจของชาติไปเนี่ยหวังแค่แจกเงินเป็นละลอกละลอกทีละ3 เดือนทีละ 3,000 เนี่ยอย่าอยู่เลยครับไปเถอะ มันหมดความเชื่อถือแล้วผู้นำที่หมดความเชื่อถือ ออกดีเถอะ มันหมดความเชื่อถือแล้วผู้นำที่หมดความเชื่อถือ ออกดีที่สุดครับ ไม่มีใครเขาเชื่อคำพูดของท่านเนี่ยนะแล้วท่านนั่งอยู่เพื่ออะไร นาฬิกาเข็มใหญ่เข็มชั่วโมงคือคณะรัฐมนตรีคณะรัฐบาล นาฬิกาเข็มนาทีคือข้าราชการ นาฬิกาเข็มวินาทีคือประชาชน ในเมื่อนาฬิกาเข็มใหญ่เข็มชั่วโมงมันหมดสภาพ เราจะฝืนไขลานอีกเพื่ออะไร มันไปไม่รอดแล้วจะให้เจ๊งทั้งประเทศหรือยังไงจะรอให้ประเทศชาติมันล้มคืนหรืออย่างไร6 ปี 7 ปียังไม่ไหว นี่ท่านวิษณุเครืองามจะมาตีความอีกว่านายกอยู่ได้8 ปีคือไม่นับตอนเป็นคสช.จะนับตอนเป็นรัฐบาลเลือกตั้ง ชิบหาย ฝากครับด้วยความเคารพท่านวิษณุผมเคยเคารพท่านเป็นครูบาอาจารย์นักกฎหมายมือใหญ่มือหนึ่ง ท่านตีความกฎหมายทุกวันนี้ผมเชื่อว่าอาจารย์มหาลัยที่สอนคณะนิติศาสตร์เนี่ยไม่กล้าที่จะ วิจารณ์วิชากฎหมายอีกแล้วว่าจะเรียนกฎหมายไปเพื่ออะไร แล้วแม้แต่ท่านเองอ่ะท่านวิษณุเองเนี่ยท่านเคยเป็นที่เคารพนับถือในบรรดานักกฎหมายแต่วันนี้ ถามว่าท่านกล้าไปบรรยายวิชากฎหมายที่ไหนให้ใครฟังอีกไหมและใครจะกล้าเชิญท่านไปบรรยายอีกไหม ผมบอกตรงนะแม้แต่นามสกุลของท่านเนี่ยผมยังไม่กล้าใช้เลยถ้าผมเป็นลูกหลานท่าน วันนี้ขอร้องนะครับ เสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองอย่าหลอกตัวเองพวกเราเนี่ยอยู่กันไม่เกิน10 ปี 20 ปีก็ไปแล้ว แต่ประเทศชาติต้องอยู่คู่ฟ้าดินสลาย กรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพุทธยอดฟ้ารักษาไว้ตั้งไว้ให้พวกเรา วันนี้200 กว่าปีแล้ว อย่าให้มาล่มสลายในยุคของพวกเรา พวกท่านเป็นรัฐนาวา ถ้าท่านรักประชาชนรักพระเจ้าอยู่หัว ท่านต้องทำให้ประชาชีอยู่ดีมีสุข ไพร่ฟ้าหน้าใสแซ่สองสรรเสริญ นี่ประชาชนเขาร้องทุกข์ระทมกันมา 6-7 ปีแล้วท่านยังดื้ออยู่ต่ออีกแล้วจะอยู่ต่ออีก4 ปีอีกหนึ่งวาระท่านบอกว่ายังไม่ครบ8 ปีขอร้องนะครับไปเถอะครับอย่าอยู่เลยแค่นี้ก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นของขวัญปีใหม่ปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าประชาชนเขาอยากได้คืออยากให้รัฐบาลไปทั้งคณะครับ นั่นคือถ้าให้ของขวัญชั้นดีนะครับออกทั้งคณะไปทั้งคณะอย่าอยู่นะครับเราอยากได้นายกพระราชทาน เราอยากได้นายกของพระองค์ท่าน เราอยากได้นายกที่ทำเพื่อประชาชนเพื่อปฏิบัติบูชาต่อพระองค์ท่าน ให้ประชาชนแซ่ซ้องสรรเสริญ ไพร่ฟ้าหน้าใส เพราะการจงรักภักดีต่อราชวงศ์จักรีที่ดีที่สุดคือ การรับใช้ประชาชน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเสียสละ ให้พระองค์ท่านเบาพระทัย ไม่ใช่สร้างแต่ปัญหาให้พระองค์ปวดหัว สวัสดีครับ